วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องของ ลิขสิทธิ์เพลง ถามว่าการใช้เพลงอย่างนี้ติดลิขสิทธิ์ไหมครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายกันว่าลิขสิทธิ์เพลงนั้นเราคิดยังไงครับ เรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยมันมีทั้งภาพทั้งเพลงนะครับแต่เรื่องภาพเนี่ยหาข้อมูลเยอะผมขอเอาไว้ก่อนแต่เรื่องลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยไม่ยุ่งยากนะครับผมจะขอพูดแบบว่าเข้าใจทีเดียวเอาไปใช้กับชีวิตประจำวันได้ไม่ต้องลงลึกมากไปประยุกต์เอาเองนะครับ ลิขสิทธิ์บ้านเราเนี่ยเป็นเรื่องที่พูดคุยกันได้นะครับคนไทยเรากันเองครับเราชิวๆเราไม่ได้มีกฎหมายเคร่งครัดเหมือนอเมริกานะครับอะไรที่มันจะผิดลิขสิทธิ์อะไรไม่ผิดลิขสิทธิ์ก็จะบอกว่าการนำเพลงมาใช้เนี่ยผิดลิขสิทธิ์ทั้งหมดครับ ยกตัวอย่างเช่นร้านกาแฟที่เปิดเพลงของบางค่ายในร้านกาแฟเนี่ยถามว่าผิดลิขสิทธิ์ไหมผิดนะครับอันนี้ผมได้ไปพูดคุยกับค่ายใหญ่ๆมานะครับเขาบอกว่าร้านกาแฟเนี่ยจำเป็นจะต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้เขานะครับซึ่งจ่ายปีละประมาณ 8,000 ถึง 10,000 บาทเท่ากับว่าเดือนหนึ่งไม่ถึง 1,000 บาทนะครับเขาจ่ายกันทั่วไปนะครับไอเราก็นึกว่าเขาไม่จ่ายแต่จริงๆมันจ่ายเว้ยร้านกาแฟมันจ่ายถึงว่าร้านกาแฟในห้างมันถึงได้เปิดแต่เพลงเดิมๆซ้ำไปซ้ำมานั่นเองส่วนการ cover เพลงใน YouTube เนี่ยตรงนี้เนี่ยแล้วแต่ว่าค่ายเพลงเขาจะทำยังไงแต่ว่าเวลาเราทำคลิปลง YouTube เนี่ยเราก็จะมักจะมีรายได้จากการโฆษณาที่ขึ้น5วินาทีก่อนเริ่มคลิปหรือว่าจากยอดวิวหรือว่าอะไรก็ตามนะครับตรงนี้เนี่ยบางค่ายเพลงเขาก็จะมาขอหารส่วนแบ่งว่าขอ 50% จากรายได้ได้ไหมหรือว่าขอ 100% ได้ไหมอันนี้อยู่ที่จะคุยครับแล้วสำหรับใครที่จะ cover เนี่ยวิธีการพูดคุยกับค่ายง่ายที่สุดก็คือโทรเข้าไปหาครับ อันนี้เป็นความรู้จากแมทปั๊บเป็ดสตูดิโอนะครับเขาบอกผมมาก็คือว่าเราต้องโทรเข้าไปหาค่ายครับเพื่อที่จะคุยว่าเฮ้ยเราขอ cover เพลงของคุณได้ไหมเราจะแบ่งส่วนแบ่งกันยังไงอะไรประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ขอเขาสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ1เขาอาจจะมาปิดคลิปของเราทิ้งซะก็คือลบคลิปออกไปจากสารระบบ2เขาจะปิดเสียงของเราครับส่วนการนำเพลงที่มีลิขสิทธิ์มาใช้ครับใน YouTube เนี่ยถือว่าผิดนะครับแต่ส่วนมากเขาจะใช้กันไม่เกิน15วินาทีครับถ้าเกิน15วินาทีเนี่ยระบบมันจะตรวจสอบได้นะครับว่าเราเนี่ยเอาเพลงของเจ้าของเพลงเนี่ยมาใช้มากเกินไปแล้วมันก็จะแจ้งว่าเราละเมิดลิขสิทธิ์แล้วมันก็จะทำการปิดคลิปของเราหรือปิดเสียงของเราทิ้งครับเพราะฉะนั้นใช้แค่15วินาทีพอถ้าเกิดว่าจะมาใช้ใน YouTube นะครับถามว่าผิดลิขสิทธิ์ไหมผิดครับแต่ไม่ผิดกฎหมาย งงปะวะผิดลิขสิทธิ์แต่ไม่ผิดกฎหมายทุกคนงงครับผมก็งงเอาไปว่าผิดลิขสิทธิ์แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทางค่ายเขาเนี่ยเขามองเห็นว่าเราเนี่ยเอาคลิปของเขาเนี่ยมาใช้แล้วเฮ้ยเขาเสียผลประโยชน์แล้วเขาแจ้งความเราเนี่ยเมื่อนั้นมันจะผิดกฎหมายครับซึ่งปกติไม่ค่อยมีใครเขาทำกันครับค่ายใหญ่ๆเขาไม่ค่อยจะมาไล่จับลิขสิทธิ์กับคนที่เอาเพลงมาประกอบ15วินาที10วินาทีอะไรอย่างนี้เขาไม่ทำกันครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันยุ่งยากกว่าจะแจ้งความกว่าจะบันทึกประจำวันกว่าจะขึ้นศาลกว่าจะอะไรลำบากเพราะฉะนั้นคนทั่วไปที่เอาเพลงมาประกอบมาใช้เป็นคลิปวิดีโอเหมือนที่ผมใช้อย่างเงี้ยครับ อันเนี้ยถือว่าผิดลิขสิทธิ์แต่ไม่มีค่ายมาจัดการกับผมเพราะว่ามันไร้สาระครับสู้คดีไปก็เท่านั้นนะครับไม่ได้ทำให้เขาเสียผลประโยชน์อะไรมากมาย ส่วนการเก็บค่าลิขสิทธิ์ในร้านกาแฟครับมันจะมีองค์กรในการจัดเก็บครับค่ายที่มีมารยาทหน่อยเขาก็จะเข้าไปเตือนนะครับว่าเฮ้ยค่าลิขสิทธิ์เนี่ยคุณต้องจ่ายเท่านี้เท่านี้นะจ่ายมาซะอะไรอย่างนี้พูดคุยกันได้นะครับอย่างที่เราบอกว่าลิขสิทธิ์เป็นเรื่องที่เราพูดคุยกันได้ในประเทศไทยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าบางค่ายเขาโหดหน่อยเขาก็จะเข้าไปแล้วก็กรรโชกทรัพย์เลยนะครับอารมณ์เหมือนแบบเข้าไปปุ๊บจ่ายมาซะไม่จ่ายกูจับอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ค่ายแล้วกันครับเช่นร้านกาแฟครับถ้าเกิดว่ามันไม่มีเพลงมันก็จะไม่เป็นร้านกาแฟถูกไหมครับจะมาอ้างว่าเอ้ยเราเปิดฟังคนเดียวแล้วบังเอิญเปิดไปมาอะไรเงี้ยไม่ได้มันเป็นส่วนที่เติมเต็มให้ร้านกาแฟเป็นร้านกาแฟครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจงรำลึกไว้นะครับว่าร้านกาแฟเนี่ยจ่ายค่าลิขสิทธิ์หมดเลยครับซึ่งเพลงใน channel ผมเนี่ยผมจะบอกว่าเพลงที่ผมใช้เนี่ยผมจ่ายค่าลิขสิทธิ์เป็นรายเดือนด้วยนะครับไม่ได้ใช้ฟรีๆเพราะว่าเพลงฟรีมันไม่เจ๋งครับเราก็จะใช้เพลงที่มันไม่ฟรีเพราะมันเจ๋งกว่านั่นเองจ่ายเปลืองเงินไหมเปลืองครับแต่ก็ยอมจ่าย แล้วแต่ครับส่วนการโหลดเพลงมาฟังคนเดียวโดยที่ไม่ได้แจกจ่ายให้ใครไม่ได้ทำให้เจ้าของเพลงเสียผลประโยชน์เนี่ยอันนี้ไม่ถือว่าผิดลิขสิทธิ์นะครับอะไรที่มันผิดหรือไม่ผิดลิขสิทธิ์เนี่ยก็ลองพิจารณาดูแล้วกันครับ cover ผิดไหมผิดเพราะว่าเราเอาเพลงเขามาใช้แล้วเราได้ยอดวิวเราดังขึ้นมาเราได้ส่วนแบ่งเราได้เงินจาก YouTube remix ผิดไหมผิดเพราะอะไรครับเพราะเราเอาของเขามาทำซ้ำดัดแปลงแล้วเผยแพร่เพื่อให้คนอื่นมาดูของเราโหลดเพลงจาก YouTube มาฟังผิดไหมไม่ผิดถ้าเกิดว่าฟังคนเดียวที่บ้านหรือฟังกับครอบครัวแต่โหลดมาเปิดในร้านกาแฟผิดไหมผิดแต่ผิดลิขสิทธิ์ไม่ผิดลิขสิทธิ์เนี่ยจะผิดกฎหมายก็ต่อเมื่อค่ายเพลงเขามาเอาเรื่องกับเราครับเพราะฉะนั้นใช้เพลงเนี่ยก็ระวังเรื่องการใช้ดีๆนะครับมันเป็นเรื่องของ common sense ซึ่งอย่างที่บอกว่าลิขสิทธิ์ในประเทศไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่พูดคุยกันได้นะครับทางที่ดีพยายามหาทางพูดคุยกับค่ายเพลงอยากจะเอาของเขามาใช้ประโยชน์อะไรก็คุยกับเขาเหมือนที่ Mad Puppet Studio เนี่ยเขาใช้เพลงของหลายๆค่ายเลย cover เขาก็จะมีการโทรไปคุยกับค่ายเป็นประจำนะครับว่าเฮ้ยเราขอ cover นะ ได้ยอดวิวจากเพลงนี้เราจะแบ่งกันเท่าไหร่ cover เพลงของคุณแล้วเอามาอัพลงใน iTunes เป็นเวอร์ชัน cover นะแบ่งรายได้กันเท่าไหร่อันนี้เขาไปคุยกันหลังไมค์ครับซึ่งค่ายเพลงก็ไม่ได้ปิดอะไรขนาดนั้นครับการ cover มันเป็นการสร้างประโยชน์ให้กับค่ายเพลงอยู่แล้ว นะแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับลิขสิทธิ์เพลง
On my waist, I might make a mistake. Dead shot.
ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยหวังว่ามันจะช่วยในการใช้ชีวิตทำข้อสอบหรืออะไรของผู้ฟังได้ไม่มากก็น้อยนะครับกับเรื่องของ กล้องไม่โฟกัสขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้ากับลิขสิทธิ์ภาพซึ่งผมขอเวลาในการ research อีกนิดหน่อยแล้วกันครับมันค่อนข้างละเอียดจบ bye bye ปิดกล้องดิ ปิดกล้อง
ไม่ชอบกูโอ้ยไม่ชอบให้ใครจอง
ปิดกล้องหน่อย
บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนเธอมองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง